งั้นไอ้เครื่องเนี้ยมันก็อัดเสียงหัวใจเราได้ดิ
เสียงหัวใจเหรอ
อืม
น่าจะได้นะ เดี๋ยวลองดู
อ่ะ
จริงวะ
ป้อนอืม
เอามา
บางทีไอ้เทคโนโลยีพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงทุกเสียงก็ได้นะ
ไม่ต้องคิดมากนะเว้ย เดี๋ยวอะไรๆก็ดีขึ้นเองแหละ ไปละ เจอกัน
จะต้องไปแล้วจริงเหรอแล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม
ทำไมเสียงหัวใจนายมันแปลกๆ